เซอร์ไพรส์ นี
<laughs>
่
เพื่อนในแก๊งเนี่ยนะ
ใช่
รวมตังค์
ใช่แล้ว
กี่หมื่น
40,000
คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูความน่ารักของแก๊งเพื่อนสนิทของผมนะครับนำทีมโดยฮาฟิสซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของผมที่ผมได้เซอร์ไพรส์โน้ตบุ๊กให้กับเขาเมื่อประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วครับแต่วันนี้นะครับเขาและเพื่อนๆอีก 7-8 คนนะครับได้มีแผนที่จะรวบรวมเงินกันเพื่อซื้อโน้ตบุ๊กให้กับผมเป็นการเซอร์ไพรส์ให้กำลังใจหลังจากที่ผมไปอยู่ตุรกีเนี่ยแล้วเขาได้ข่าวว่าผมโดนโจรขึ้นห้องแล้วขโมยโน้ตบุ๊กหายคอมหายอะไรเงี้ยนะเขาก็เลยวางแผนกันครับทุกคนเพื่อที่จะมาเซอร์ไพรส์กับผมครับก็เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับพวกเรามาถึงที่ร้านแล้วนะครับ
งบเรามี 40,000 กว่าๆพอดีใช่ไหม
Okey, ujak akal ni udah.
รุ่นเดียวรุ่นกัน
ใช่ใช่ใช่
รุ่นเดียวกันเลย
Lenovo.
รุ่นเดียวกันเลย
อืม
อันเก่าอ่ะประมาณ 25,000แต่เนี่ย 42,000มันแรงกว่าเยอะเลยอ่ะข้างในแต่ว่าด้านนอกก็เหมือนเดิมนะ
Oh. Oh. Tapi kalau gitu lah. Molek memang ni sebab ujak wakaf ni dulu je nak tenang dia. Ya tak?
ใช่ใช่
อ่า
Sender sender.
ใช่ใช่ใช่
ใช่มัน ที่นี่มันก็ศูนย์แบบศูนย์ Lenovo Service ง่ายเลย
อืม
ไปกี่มุดอ่ะ
Ha ha ha. Ha. Oh, molek eh.
คือเพื่อนของผมเนี่ยเขาไม่ค่อยคล่องในการพูดดำเนินรายการนะฮะผมก็เลยหยิบมาพากย์เลยแล้วกันนะแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าวินาทีนั้นเนี่ยคือผมไม่รู้ตัวนะแต่ตอนนี้ที่ผมกำลังนั่งพากย์เนี่ยคือเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นแล้วนะฮะผมโดนเซอร์ไพรส์แล้วผมก็เลยมานั่งพากย์ได้นะฮะก็เพื่อนผมที่ชื่อฮาฟิสนะครับเขาได้วางแผนที่จะซื้อโน้ตบุ๊กให้กับผมเพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์กับหลังจากที่เขารับรู้ว่าผมอยู่ตุรกีเนี่ยเจอเรื่องร้ายๆมาเยอะมากๆนะฮะเวลากลับไทยเนี่ยเขาก็อยากจะให้ผมมี moment ดีๆก็อยากจะเซอร์ไพรส์โน้ตบุ๊กให้กับผมครับแต่ด้วยกำลังเขาคนเดียวก็ไม่เพียงพอนะครับเพราะโน้ตบุ๊กเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับเขาก็เลยไปติดต่อเพื่อนๆที่เป็นทีมฟุตบอลของผมนะฮะก็ประมาณ 8-9 คนได้นะฮะก็ติดต่อไปติดต่อมาก็ได้ประมาณ 15,000นะฮะทุกคนเพื่อที่จะซื้อโน้ตบุ๊กนะครับแต่มันก็ยังไม่เพียงพอนะครับเขาก็เลยไปปรึกษาคุยกับแม่ผมนะฮะขาดอีก 25,000นะครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้รวบรวมตังค์แล้วอะไรเงี้ยนะแต่แม่ผมได้ยินอย่างนั้นแม่ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยทุกคนไม่ต้องออกตังค์นะเก็บตังค์ไว้เดี๋ยวแม่จัดการเองทุกอย่างเลยเพราะว่าแม่เองก็มีแผนที่จะซื้อโน้ตบุ๊กอยู่แล้วเหมือนกันนะฮะแต่จริงๆแม่ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เท่าไหร่นะก็เลยถือโอกาสนี้ฝากเพื่อนๆจัดการแล้วกันนะ
ตามที่ตั้งใจนะครับว่าเราเล็งตัวนี้อยู่ใช่ แบบครับ ตัวนี้ครับพี่
ครับ
ตัวนี้มีโปรอะไรบ้างครับ
ตอนนี้นั้นมีโปรโมชั่นลดจากราคาป้าย 2,000 บาทก็คือเหลือตัวเนี้ยเหลือ 40,990
อืม อีกนิดได้ไหมพี่
นี่เหรอตัวนี้เดี๋ยวพี่ต้องสอบถามผู้จัดการพี่อีกทีหนึ่งว่าสามารถลดได้อีกไหม
ไปได้40,000เพราะว่าแม่ Fizart เขาให้40,000ถ้วนพอดีเลย
อ๋อไม่ถ้าไม่ครบเดี๋ยวพวกเรา หาเงินเพิ่มก็ได้ เดี๋ยวถามใช่ใช่
หารกัน
สบาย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 
ไปให้ได้แล้วกัน ได้แน่นอน ร้านนี้ใจดี
ที่ของเมื่อกี้40,000ถ้วนผู้จัดการพี่ให้ลดเป็นพิเศษเลยตัวนี้ได้เป็น40,000ถ้วนเลยครับ
อ่า โอเคขอบคุณมากพี่
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับก็ขอบคุณทางร้านนะครับที่ลดราคาให้ลดแล้วลดอีกพี่เขาก็ใจดีเออ
ของแถมก็เพียบเลยนี่ดูในกล่อง
ใช่ก็เดี๋ยวให้พี่เขาฝากร้านหน่อยแล้วกันครับ
ทางร้านอาราก๊อปปี้นะครับจำหน่ายอุปกรณ์ไอทีพวกโน้ตบุ๊กคอม PC ปรินเตอร์นะครับแล้วก็ใครสนใจอยากได้โน้ตบุ๊กเหมือน น้องเขาก็เข้ามาสอบถามที่ร้านได้เลยถ้าบอกว่ามาจากเพจของทางร้าน Fizart อาจมีส่วนลดพิเศษให้ครับ
ส่วนลดพิเศษ
ว้าว ดีเลยดีเลย
ดีดีดี ขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณมาก
ครับ
เซอร์ไพรส์ นี่ เย้
นี
เย่้
เซอร์ไพรส์ ใช่ไหม Lenovo
ของจริงของจริงมีของแถมด้วย
ใช่
อืม
โห
เมาส์ลำโพง
จริง
ใช่เหรอวะ
เอ้ยไม่ได้โกหกเอ้ยบอก จริง
เอาเงินใครซื้อ
เอา
เอาไม่เชื่อหรอ
หลายคนหลายคนรวมตังกัน
ไม่ได้ไม่ได้มี
อ่า
เบฟายิดโอ้เบ
แค่สี่คนไง
เอาเบสไฟยึดอาจารย์อิมรอน
ฟายิดจะมรอน
หลายคนอีก
เออ
อ๋อ
สามคนแต่ว่าแกไม่ว่างไงแกก็เลยโอนตังมา
อ่า
อ๋อ
อืม
เพื่อนในแก๊งเนี่ยนะ
ใช่
รวมตังค์ซื้อกี่หมื่น
ใช่แล้ว
40,000
เชื่อได้ไหมวันนี้ตั้งใจจะซื้อแล้วนะ ว่าจะซื้อ MacBook อะผมกำลังรอ MacBook 2อะ
อ้าว
M2
อ๋อ
โอเค
ซื้อผิดเหรอวะซื้อผิดเหรอวะ
ของเก่าของเก่าไปใช้เองก็ได้ไปใช้เองก็ได้
จริงๆกำลังรอมันมาขายที่ไทยอะ MacBook อะ
อ๋อ
โอ้ Lenovo Legion ด้วยเหมือนเครื่องเก่าเลยเนี่ยใช่เหรอวะเนี่ย
ใช่
จริงเอาจริงๆทั้งหมดนี้มาเริ่มมาจากฟิตแหละเพราะวันก่อนที่ฟิตจัดไปเซอร์ไพรส์เขาไง
เกรงใจเดี๋ยว อ๋อ
แล้วฟิตคิดจะตอบแทนไง
ใช่
เนี่ย
อ๋อเหมือนเป็นหัวคิด
ใช่ใช่อ๋อจริงๆอ่ะอยากจะบินไปช่วยที่นู่นเลย
อ๋ออย่าไปที่ตุรกี
แต่ไม่มี
แต่ว่า
เลยกูเห็นแล้ว
ไม่มีตังค์อะไม่มีตังค์ตีตั๋ว
ก็เลยรอรับจากที่บ้านใช่ไหมโอ้โหเซอร์ไพรส์มากเลย ถ่ายคลิปไปด้วยโอ้โห
เออ
เฮ้ยสุดยอดมากซึ้งว่ะ
เป็นไงเป็นไง
จริงไหมเนี่ยไม่ค่อยเชื่อว่ะ
เอ้า เอ้า
เฮ้ย คือเยอะนะเว้ยเยอะ40,000เฮ้ยเจ๋งเจ๋งดิ
เฉลยแล้วกันเฉลย
เฉลย
เออ
นี่นี่นี่บอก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 
เฉลยอะไร เฉลยอะไร
ความจริงมันคือ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวความจริงอะไรมึงไปยืมร้าน
เออ พวก กูไปปรึกษาแม่มึงแล้วว่าจะซื้อโน้ตบุ๊กให้รวมตังค์กันมาแล้วก็ได้งบน้อยได้ประมาณเท่าไหร่นะ
อืม 15,000ได้ 15,000 ใช่
15,000 เออแล้วก็แม่บอกว่า
แต่มันไม่ครบไงเออ
เดี๋ยวไม่ต้องออกก็ได้เพราะว่าแม่ตั้งใจจะซื้อให้อยู่แล้วเออแล้วก็พวกกูเนี่ยก็ไปที่ร้านไงก็ไปปรึกษาเรื่องโน้ตบุ๊กอะไรแบบนี้ไง
อืม
อ๋อ
เออก็ถามว่าราคาเท่าไหร่ก็มาแจ้งแม่อีกทีนึง สรุปว่าแม่ก็ให้ตังค์
อ่า ง่ายๆคือเงินแม่40,000แต่พวกกูก็แค่จัดการให้
คือแรกๆพวกมึงรวมตังกัน
ใช่
8-9 คนได้ เท่าไหร่
15,000
ประมาณ 15,000
ไม่พอใช่ไหม
ไม่พอต้นทุนน้อย
ใช่ไม่พอ
เฮ้ยแต่เฮ้ยเอาจริงไม่เป็นไรเว้ยเพราะได้ยินว่าเป็นเงินแม่มันรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยก็เงินแม่เราไม่ต้องเกรงใจเพื่อนแบบคือตอนแรกได้ยินเงินเพื่อนอ่ะเราแบบรู้สึกผิดยังไงไม่รู้อ่ะเอ้ยแต่พอมันเงินแม่เดี๋ยวผมไปเคลียร์แม่แม่ผมอยู่บ้านไม่น่าอยู่ตอนนี้ไม่น่าจะไปขายของอยู่
เออ
ก็คือเงินแม่ผมแต่ว่าต่อให้มันจะเป็นเงินแม่ผมนะแต่ผมแอบซึ้งว่ะน้ำใจเพื่อนๆที่แบบ ไป คือมีไอเดียที่จะรวบรวมเงินมาให้อ่ะ
อ่าอ่า
เก็ตป่ะคือมันเป็นต้นคิดไอ้ต้นคิดใช่ไหมฟิตเป็นหัวคิดอะไรเงี้ยเอ้ยรู้สึกดีมากนะที่แบบต่อให้ไม่ใช่เงินของพวกนายแต่ว่า ใช่สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นตรงนี้แบบน้ำใจเงี้ย เจ๋งดีครับคลิปนี้โอ้โห
จะร้องไงร้อง
เพื่อนๆหลายๆคนอ่ะจริงใจที่จะตอบแทนนะ
ใช่
จากที่พี่จัดช่วยเพื่อนไงถึงจะไม่ใช่เงินมหาศาลก็
โอ้ซึ้งมากซึ้ง
เออ
ให้พอกำลังเออเออ
ซึ้งซึ้งเลยครับซึ้งเลย
นี่
ก็ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกๆคนเลยโอ้โห
ยินดียินดี
ยินดีครับแสดงความยินดีเลยครับ
ซึ้งซึ้ง โอเค
عليك صلى الله O Muhammad.